วันนี้ก็จะมาแนะนำลักษณะต้นพันธุ์มันสาคูจีนนะคะ เนี่ยค่ะใบสวยงามมากเลย ลายใบสีม่วงคมเข้มนะคะ ลายสีม่วงปลูกประดับรอบๆบ้าน เป็นแถวแบบนี้ก็ร่มรื่นไปอีกแบบนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะมาดูดอกของเขานะคะ ตามที่โชว์เลยนะคะนี่ช่อเล็กๆ สีแดง บาดตาเลยค่ะ จะเป็นช่อดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ เลื่อนดูให้ชมกันนานๆหน่อย ส่วนต่อมาก็จะเป็นลักษณะของหัวพันธุ์ที่ใช้ปลูกนะคะ ต้องหัวพันธุ์แบบนี้นะคะ มีรากแน่นๆหน่ออมชมพู แบบนี้ปลูกแล้วก็จะเจริญเติบโตได้ดีไวนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นหัวแบบที่ใช้รับประทานก็คือ เราจะตัดรากออกนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดหัวด้านในเป็นเนื้อสีขาว ไม่มีเส้นใยให้ติดฟันให้ต้องรำคาญเลยนะคะ แล้วรสชาติก็ดีมากค่ะ อร่อยมาก